รู้หรือเปล่า Apple ID ของเราอาจจะไปล็อกอินอยู่บนอุปกรณ์ของคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะเป็นเหตุให้เงินหายเงินหดหมดบัญชีได้นะ แล้วเราจะเช็คยังไงล่ะ เอิญพาไปดู สวัสดีค่ะพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee เทคโนโลยีใกล้ตัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ใครที่ใช้บริการของ Apple ก็จะต้องมี Apple ID ซึ่ง Apple ID นี้ก็คือบัญชีที่ใช้สำหรับการเข้าใช้บริการต่างๆของ Apple นะคะ ไม่ว่าจะเป็น App Store ไปโหลดแอปต่างๆ หรือว่าการใช้ Apple Music หรือว่า iCloud และอื่นๆอีกมากมาย และแน่ใจได้ยังไงล่ะคะว่าเราใช้ Apple ID ของเราอยู่คนเดียว ไม่ได้มีใครมาแอบใช้ Apple ID ร่วมกับเรา แล้วอย่าลืมนะคะว่า Apple ID นี้มันผูกกับบัตรเครดิตค่ะ แล้วก็สามารถไปตัดซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อโน่นได้ ฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันค่ะ วิธีที่จะเช็คว่ามีใครแอบใช้ Apple ID ของเรา หรือว่า Apple ID ของเราไปล็อกอินอยู่บนอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการจะให้ล็อกอินอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเจอแล้วเตะออกได้ด้วย
วิธีเช็คหากใช้อุปกรณ์ของ Apple อยู่แล้วนะคะ ก็ให้กดไปที่การตั้งค่า เมื่อแตะที่ชื่อบัญชีซึ่งล็อกอินด้วย Apple ID ของเรา จากนั้นก็เลื่อนดูรายชื่ออุปกรณ์ นี่ไงคะ อุปกรณ์ที่ต้องสงสัย กดเพื่อดูข้อมูลได้เลย ก็จะเห็นข้อมูลอย่างเช่น iPhone รุ่นอะไร เวอร์ชันของ โอ เอส และหมายเลขประจำเครื่อง และเราก็สามารถรับรหัสการตรวจสอบเพื่อยืนยัน Apple ID ได้ใหม่ แล้วกรณีถ้าเราเจออุปกรณ์ที่ไม่รู้จัก เราก็สามารถดีดอุปกรณ์นั้นออกไปได้ทันที ก็แค่กดที่สัญลักษณ์ลูกศรด้านหลัง แล้วก็กดลบออกจากบัญชีไปเลย นี่ไงคะ ปลิวไปเรียบร้อย
แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอุปกรณ์ Apple เลยสักชิ้น อาจจะขาย iPhone ที่เคยใช้ไปแล้วก็ได้ ก็ยังสามารถเช็คได้นะคะ เพียงแค่มีเบอร์โทรที่เราเคยใช้ในการลงทะเบียน Apple ID เอาไว้ เพื่อมาใช้ในการยืนยันตัวตนผ่านทาง โอ ที พี ค่ะ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ แอปเปิลไอดี ดอท แอปเปิล ดอท คอม โดยล็อกอินเข้าระบบแล้วก็กดที่ความปลอดภัย ก็จะเจอกับข้อมูลอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้ อุปกรณ์ไหนไม่ใช่ของเรา ก็ให้กดที่สัญลักษณ์ลูกศรด้านหลัง แล้วก็เลือกลบออกจากบัญชีได้เลย เมื่อลบออกไปแล้ว อุปกรณ์ต้องสงสัยดังกล่าว ก็จะไม่สามารถเข้าใช้งาน Apple ID ของเราได้อีกต่อไปนั่นเองค่ะ คราวนี้เพื่อจะให้มั่นใจปลอดภัยได้ยิ่งขึ้น เรายังสามารถยกเลิกการผูกบัตรเครดิตของเรากับ Apple ID ได้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้แอปหรือว่าบริการต่างๆ มาตัดเงินผ่านบัตรเครดิตของเราค่ะ
เริ่มกันที่บน iPhone และ iPad กันก่อนนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วแตะที่ชื่อบัญชีของเรา เลือกการชำระเงินและการจัดส่ง คราวนี้เราก็จะเห็นวิธีการชำระเงิน อยากจะยกเลิกอันไหนก็ให้คลิกที่คำว่าแก้ไข กดปุ่มสีแดงๆ ก็จะโชว์คำว่าลบ ถ้าเรามั่นใจแล้วก็กดลบไปได้เลย แล้วสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์ Apple เราก็สามารถเข้าไปลบวิธีจ่ายเงินได้ทางเว็บไซต์ apple id dot apple dot com เช่นกันนะคะ โดยเลือกที่หัวข้อวิธีการชำระเงินค่ะ
และสุดท้ายสำหรับใครที่คิดว่าจะไม่ใช้ Apple ID นั้นแน่ ๆ แล้วล่ะ ก็สามารถที่จะยกเลิกหรือว่าลบถาวรไปได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันคนนำ Apple ID ของเราไปใช้ หรือว่าเอาข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ก็ให้เข้าไปที่ privacy dot apple dot com แล้วก็ล็อกอิน Apple ID ของเราค่ะ จากนั้นก็ให้เรามองหาหัวข้อ ลบบัญชีของคุณ แล้วก็เลือกส่งคำขอเพื่อดำเนินการลบบัญชีของคุณ อ่านและทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆแล้ว ก็ให้เราเลือกเหตุผลในการลบ และกดปุ่มดำเนินการต่อ
แต่สิ่งสำคัญก่อนที่จะลบ Apple ID ออกไป ก็อย่าลืมสำรองข้อมูลต่างๆ ที่ผูกกับ Apple ID นั้นไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะเมื่อเราลบ Apple ID ออกไปแล้ว ทุกอย่างที่ผูกไว้ก็จะถูกลบไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทิปเทคนิคดีๆ แล้วก็ข่าวสาร ไอ ที ติดตามกันได้ตลอดทาง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส ดอท คอม นะคะ ใครที่อยากดูเป็นคลิปวิดีโอก็ดูได้ที่ YouTube หรือว่า TikTok ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช ไอ เอส นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ